สวัสดีครับผมนี่นะวันนี้ผมก็พามาดูดิสเบรคหลัง pcx 150นี่นะตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะ นี่สายโมลินนะครับใช้สายของโมลินนะครับผมโมลินเลสซิ่งแล้วก็ ใช้ปั๊มบนเป็นของ คลิก160นะแต่ว่าผมเจาะหูกระจกเอานะครับผมตัวนี้นะเป็นก้านเบรกสีดำนะครับ นี่เหมือนข้างขวาข้างขวาก็เป็นสีดำ ข้างซ้ายก็เป็นสีดำนะตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ รีวิวสั้นๆให้ดูนะใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ เต้ลองกำเบรกให้บังเต้ มันค้างหรือเปล่า กำเบรก อ๋อไม่ค้างไม่ค้างโอเคขึ้นอยู่ อ๋อแจ้งอยู่โอเค เบรกออกโอเคไป ตัวเนี้ยมันดันเลยเห็นไหมเนี่ย ใช่ เห็นไหมมันถึงเลยนั่นน่ะ หน่อยนึงไหม มันก็เลยทำให้มันหน่วงแม่นไหม เป็นไปได้นะ
อ๋อที่ว่ากำค้างไว้
ถัดจากต่อข้างไปหน่อยนึงไม่ได้นะ เห็นไหม
หยุดไหมล่ะ หยุดนะ
ฮะ แม่น
อยากค้างไว้นิดเดียวเนี่ย
ค้างไว้ถ้านี่นะถ้าสมมุติว่ากำเนี่ยให้พรีเซนเตอร์กำค้างไว้นะครับ
วางมือเฉยๆอ่ะ
ห้ามคือข้อห้ามนะเธอทำดิสเบรกไปเนี่ยห้ามลูกค้าหรือว่าห้ามอะไร ลูกค้าที่ใช้งานกับตัวเนี้ยห้ามดึงไว้หน่อยนึงก็ไม่ได้นะครับเวลาใช้งานถึงต้อง กดแบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้งานห้ามกดนะถ้ากดไว้นิดนึงมันทำงานทันทีนะครับลูกสูบตัวนี้ทำงานทันทีนะลูกสูบตัวเนี้ยตัวเล็กๆเนี่ย ตัวเนี้ยนะครับ ต่อไม่ได้นะครับต่อปุ๊บทำงานทันทีเลยนะ นี่นะก็จะอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับเอาไว้ด้านหลังโช้คแบบนี้นะพอดีใส่โช้คได้แล้วก็ ใส่ปั๊มได้อันนี้ปั๊มก็จะเกือบติดก้านล้อแหละนะครับผมนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะ โอเคท้ายดูสั้นๆประมาณเท่านี้นะครับใครสนใจก็ทักทายมาได้นะครับผม รอรับได้ครับ1 วันเสร็จนะครับ